ครับวันนี้เราจะพา มาดูการขนส่งแพะไปที่ฟาร์มบูตึงครับเป็นแพะบอเลือดร้อยจังหวัดพิจิตรนะครับบูตึงฟาร์มอยู่จังหวัดพิจิตร ปุ่มแดงครับเนี่ยทางโค้งเราต้องระวังนะนี่ก็เขตสุพรรณกับอุทัยนี่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ภูเขาขึ้นเขาลงห้วยต้องบีบแตรด้วย
เขตรอยต่อจังหวัดสุพรรณบุรีกับ
เผื่อรถมึงสวน
อุทัยธานีครับอำเภอด่านช้างกับอำเภอบ้านไร่จะเป็น
รถไล่ก็ไม่ได้ต้องรถสวน
ทางลาดชันนะครับเป็นทางเป็นภูเขา
ลงเขาอย่างเดียว 7 กิโล
ลาดชัน ครับ เป็นอำเภอเดียวครับของจังหวัดสุพรรณครับที่มีภูเขาเยอะ อำเภอด่านช้าง ก็ติดต่อกับอำเภอบ้านไร่ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ระวังเลยนะ ฟ้า ทองพูนขับรถไหม
ขับไปเนี่ย
อ้าวมึงขับไม่เป็นเหรอ
ขับไปเนี่ย
มึงมีรถไว้ทำไมวะขับไม่เป็นนะ
เอาก็ไปโชว์ไง
เอาไว้โชว์ใช่ไหม
เออ
จะเลินละมึง
นี่ นี่
เห็นป้าย
สิ้นสุดเขตสุพรรณบุรี ครับ พอ ไอ้เหี้ยข่วยพระเอกหาเลยหาช้อนไม่เจอโหยเล็งช้อนอยู่นั่นแหละ แล้ววันนี้เรา กับข้าวเป็นไงบ้างอร่อยนะ
อร่อย
อันนี้กับข้าวที่อุทัยอยู่เขตอุทัยอยู่นะ
อืมอร่อย
โอเคโอเค โอ้แม่งกินน้ำยังรอเลย โอ้พระเอก กินน้ำแม่งยังรอเลยโหยเหี้ยขุดมาจากไหนวะนะกูเนี้ย
โอ้ดูมันหูบนะมันหูบไปเนี่ยโอ้โหมันเนี่ย
ขึ้นนะ
ตายตายมันก็หมดจริงเนี่ย
มันอร่อยดีนะเงี้ย
อร่อยเหรอโอ้โห
โอ้กลมกล่อมดีจังเลยเจ๊
อือ
น้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมดีจังเลยครับเนี่ย
เอาหม้อป่ะเอาหม้อไหม
ไม่ต้องละมั้ง
อือ
อร่อย มาจากไปดูแพ้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้พี่เอกดูแพ้หน่อยว่ายังอยู่ดีมีแหงไหม ดูแพ้หน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
แพ้ใคร
ขึ้นรถเลยแพ้เนี่ยข้างหลังเนี่ย ยังอยู่ดีอยู่ ยังอยู่ดีไอ้เหี้ยตัวนี้เป็นไงบ้าง เอามาไอ้พระเอกมาดูแพ้หน่อยสิดูอาการแพ้หน่อย เป็นหมอดูแพ้หน่อยเอาแพ้เป็นไงบ้าง
โอ้มันก็ดีดีโอ้ยนี่มันนอนนอนมันง่วงละง่วงนอนนะ
ง่วงนอนเหี้ยแล้วมันอันนี้มันอันนี้โอ้โหก็ใส่ในกล้อง
โอ้ใส่กรง โยคอก
ไปขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวเปิดประตูให้เดี๋ยวเปิดประตูให้
โอ้
ไปขึ้นรถ อ่ะเรียบร้อยนะ เอาเป็นไรเล่า
เทปมึงเนี้ยแต่ว่าโอ้
เป็นอะไร
มันรีบตีแล้ว
เลอะไอ้โว้ยสัตว์เลยแล้วมันก็ไม่เอาออกแล้ว โอ้ย ไอ้ถึงแต่กูแต่ละคนนี่นะ
พอ
ตัว เมืองนี่ เอ้า
แดงค่ะ
นี่ก็พอ
มีหมู
ครับเจ้าของฟาร์มบูตึงฟาร์มมาดูสุขภาพแพะนะครับ ก่อนเข้าฟาร์มเขาค่อนข้างจะปลอดโรค ครับ ระหว่างนี้เราก็ดูแพะดูสุขภาพแพะเบื้องต้น ที่ฟาร์มของเรามาก่อนเลยครับบูตึงฟาร์มก็ถึงสั่งมานะครับ เราไม่ได้จับแพะสุ่มสี่สุ่มห้ามานะครับ
แมนรอไหม เดี๋ยวไปดูฟาร์มบูตึงกันไป รอเขาอยู่ รอลูกค้าอยู่
ครับตอนนี้ก็ รอนะครับ ทางแยกเข้านี่เราก็เลยหิวข้าวเลยก็เลยจะหาอะไรกินก่อน ที่อำเภอ ไทรงามจังหวัดพิจิตรนะครับ ก่อนเข้าบูตึงฟาร์มนะ ครับ
ไม้เท่าไหร่ครับเจ๊นะ
จ้า
อ๋อเพิ่งขึ้น
ขึ้นเลย
ตัวนี้ไว้เองทดลอง เห็นไหมนะ เรียบร้อย เราเปิดตรงเนี้ยไอพระเอกนี่พระเอกของช่องนะ นี่พระเอกของช่องดูหน้าตาดิหน้าตา ดูหน้าตาพระเอกหน่อย หน้าเฮี้ยๆเนี่ยก็ชอบสมัยเนี้ย
มีทุกรอบไปเลย
มีทุกรอบ หน้าเฮี้ยๆเนี่ยก็ชอบ นี่ลุงเมฆ
พี่บ้างยังไม่เคย
ท้องครั้งหนึ่งนอกนั้นมันห้างไปเลยไม่รู้ว่าไอ้มดลูกมันฝ่อมันลองฉีดดู ลองฉีดดู อยากให้เองมาทดลอง
มันมีไอ้ยาตัวที่ว่าทำให้เป็นสัตว์
ฉีดบ่อยๆบ่อยๆกระตุ้นนะไอ้พวกนี้พี่ให้อดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะไอ้พวกเนี้ยเพราะว่ามันการเดินทางมันเนี้ย
เขา
เองให้มันกินนะ
ไม้ยังสวยเลยนะ
แต่อันเนี้ยมันได้ไอ้พ่อออสเตรเลียนะผลมันอันนี้ แต่มันจะ เอาพี่เอ็กซ์ดึงเขา โอเค นี่ก็อดยามันแต่เมื่อคืนเอามาแต่เช้า
เอาปูได้ปูเว้ย
ฮะ
เรื่องอะไรต่อ
เอาเองจับเขาด้วยไอ้หนู เอาติดตามนะ มาบูตึงฟาร์มโอ้โหไม่ธรรมดาอันนี้วัวเองใช่ไหมนะวัวนะ
วัวน้องครับ
โอ
ของผมก็มีอยู่สองตัว
้ สวย
โอ้โหมาเป็นนางฟ้าเลย
ต้องฉีด นี่ยังเล็กไอ้ฉีดยังเล็กไปเอาอดข้าวอดไอ้นั่นไปเนี่ย อดข้าวอดหญ้ามาไงต้องขึ้นไปเลย เอาตัวเมียลงก็ได้เพื่อนเอาอันนี้ลงก็ได้ อันนี้สาวรุ่นนะ
มันเป็นพี่น้องกันป่ะพี่เปาสองตัว
สองตัวนี้น่าจะเป็นพี่น้องกัน แต่แม่มันต้องดูแม่นะเพราะแม่ของกรมมันไปคนละสายมาคนละรถนะ พี่จำไม่ได้แล้ว
จะใหญ่กับไอตัวที่เอาผมเอาไม้มั้งเนี่ยตัวผู้
ไหน
ไม่โตของผมอ่ะ
เองเนี้ยสีได้แน่นอนถ้าเองเอาเนี้ยนะเอาพ่อตัวนู้นรถเพราะสีมันสวย เองตอนนี้ก็เอาเนื้อไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปสายพันธุ์มันไปยากอยู่
ยังไม่ได้โบยังไม่เคยทับของผมชามี่ทับหมดเลย
แต่สามีอย่างว่าแหละ สามีเก็บไว้ต่อไปเพราะว่าสามีในกรมหมดแล้วนะเขาออกหมดแล้ว ส่งให้นครสวรรค์เนี่ย หมดแล้ว
มันได้ลูกผมได้ลูก
โอ้ไอ้แก่นะ เองโทรเดี๋ยวพี่เอาโทรเจ๊ไก่ไปดูแล้วสรุปว่าไอ้ลูกมันตัวเมีย
เอาลูกตัวเมียโอ้โหไม่งั้นผมไม่พี่เป้ายกมาแล้ว
ลูกตัวเมียไม่ใช่ตัวผู้ ไอ้ห่าไปดูเมื่อวานโอ้โหไอ้
อะไร
ขึ้นเลยรู้ว่าจะยกมาแต่วันนั้นโอ้โหปุ๊กเลย
เอามาดูเล่นน่ะ
หมื่นเดียว แล้วก็มันไอ้นี้
10,000อ่ะผมว่า
มันก็ได้เองก็โตหน่อยดิ ไอ้ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าท้องหมาหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะพี่ฝากเขาเลี้ยงมาพี่เอามาได้2 วันนะ ต้องรีบมาส่งให้เองนะเพราะว่า
มันนิ่งเนี่ยพี่เป้ามันแสดงแอปไปยัง
ยัง เพราะว่ามันอดอยู่ แพะลุง นี่เราดูไอ้นี่ด้วยนะเราดูฟันนี้ด้วย นี่คือแพะลุม ฟันยังไม่ผลัด โอเคเนี่ยเจ้าของนี่บูตึงฟาร์มจากพิจิตรนี่เขาได้ของบอลเลือดร้อยนะ
เข้ากล้องหน่อย
จากฟาร์มระยำเราไปเนี่ยของเกษตรวิชาเกินเนี่ย การันตีเรื่องสายพันธุ์ได้อยู่ เดี๋ยวดูตอนมันโชว์ตอนมันเดิน อันนี้อดอาหารมาคืนหนึ่งแล้วมันก็เลยยังซูบหน่อยนึง
โหนี่กินทั้งวัน เอาโน่นอ้าวโน่นม้าใหม่ไปโน่นเลย
เอามาใหม่ไปนู่นแล้ว
แหกลวดเลยเหรอนะ
โอ้มันหิวจัดเลยเดินมากินง่วนเลยนะ
ถึงก็แหกลวดไปเลยอ่ะ
อันนี้เอาวัวก็ที่เองหมดเลยใช่ไหมนะ
ครับเป็นที่ของน้องชาย น้องชายมันเลี้ยงวัวเราเลี้ยงแพะ แต่เราก็เอางัวฝากมันไว้ <laughs> ซื้องัวฝากมัน
อ๋อกี่ตัวแล้วละของเราอะ
สอง อย่าไปกินข้าวบ้านโน้นพี่ต้อง นั่งเล่นดูงู
จะกินอีกเหรอ นั่งคุยสักพักเนี่ย เอาพระเอกขึ้นมาข้างบนดิ
โอ้โหใหญ่ของผมนี่นะ
นี่แพ้ประมาณ
รถ
เดี๋ยวมันก็แห่ไปกินยานะสีมันได้อยู่
ชั่วโอ้โห สีได้คอเต็ม
แต่ตอนนี้มันหิวจัดแล้ว พอมันอดมาหลายวันแล้วมีการลุก อุ้ย คอเองมาตรฐานหรือยังเลยวะนะ ดีกว่าของพี่ยังเลยวะ
ดีกว่าแล้ว
ดีของเราละ เอามาเดินดู
เรา ต่
บูตึงฟาร์มก่อน
อเติมเรื่อยฮะ
มีทั้งหมดกี่แม่เนี่ยนะ
ประมาณ25ครับที่เจาะเลือดไปที่เจาะเลือดไปทั้งหมดเลย25แม่
ยังสู้อยู่กับผู้อดมาก็วันกับ2 วันละ มันไล่กัดอะไรนะ
โอ้ไข่สนิทจิ๊บเลย
สีมันได้ สีมันได้อยู่มันยังไอ้นี่อยู่สู้เลย
อันนี้มันเกิดที่คอกพี่เหรอ
เกิดคอกพี่ แม่ร้อย หม้อแม่ร้อย แม่ร้อยของชุดเก่าและชุดออสเตรเลียไม่ใช่แอฟริกานะ ชุดออสเตรเลียนะ ชุดเดิมเลยอะ เดิมเลย
ยาวนะ
ไอ้นี่มันยังไอ้ท้องมันแฟบมันไม่ได้ให้มันกินอาหารไง
เดี๋ยวพี่ดูตัวไอ้บอผมเดี๋ยวที่เอามาผมว่ามันจะเข้า2
ไม่ได้กินนั่น
ปีแล้วนะ
เป็นยังไงจะเข้า2 ปีแล้วหรอ
แต่ตัวมันผมว่ามันไม่ไปอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์นะเอาขัง2 ตัวนู้นไว้ก่อนแล้วก็เอาตัวอย่างนี้แหละ เราไม่ต้องไปอะไรอะไรเยอะมัน แต่พี่อยากให้เน้นเองเน้นสายเนื้อไปก่อนตอนนี้
ครับเพราะผมก็เน้นเนื้อครับตอนนี้เพราะ
กำลัง เน้นเนื้อไปก่อน
ผมเลี้ยงก็เราเลี้ยงเอาความสุขเลยอ่ะ
แต่เนี้ยถ้าออก25แม่เลยไง
25แม่
25แม่เนี่ยออกมาชุดหนึ่งเองก็น่าจะได้หลายนับแล้วนะ
ครับเนี่ยชุดนี้ออกมา17ตัว10ประมาณ17ตัวครับชุด
ตัวผู้กี่ตัว
ตัวผู้7ครับรอบนี้
โอ้ยได้ตังค์ใช้อยู่ ที่นู่นก็ทีนี้ก็มีพ่อค้ามาอยู่ใช่ไหม
มีครับมี
ไป มีพ่อค้าเองก็น่าปล่อยแล้วเดี๋ยวไม่ต้องไปตัวผู้ไม่ต้องไปเยอะนะเดี๋ยวควิดกันเดี๋ยว
โอ้โห3ตัว
ตรงนั้นเดี๋ยวควิดกันนะถ้าใครมาให้ราคาดีปล่อยไปเลย
โอ้ไอเรามันรักเขารักกันเลยไม่
ไม่ไอ้รักไม่ได้หรอกเพราะมันชนกันแล้วมันจะพิการ เดี๋ยวมันจะชนกันเลยโอ้โหตัววัวเยอะ
แต่ไอชามี่อ่ะมันคุ้ม
ก็พอ ที่เหลือพอได้ราคาก็ปล่อยเลย อันนี้สีได้นะแต่ต้องกินให้อ้วนหน่อยเพราะอดอาหารมา
โอ้อยู่นี่ไม่ต้องกลัวพี่บ่าว
อดอาหารมา
ทั้งลำละอองหัวหารเนเปียสับ
เดี๋ยวบึ๊บเดี๋ยวบึ๊บ
มันก็ควิกกัน
ของเองก็ใช้ได้อยู่ นี่ของแม่เรืออะไรหรือว่าแฟน
นี่แฟนผมไม่มีอันนี้เป็นแฟนน้อง
แฟนยังไม่มีไง
คนโสดคนโสด
เอาหาให้มันพอดีเลยนี่ก็เมียทิ้งเนี่ยพอดีเลยพี่เอกเนี่ยหาแถวนี้พอได้วันเนี้ย โอ้ยวัวก็เยอะนี่หว่าวัวก็เยอะแพะก็เยอะ
เยอะ
กำลังดี
อันนู้นมีควาย3 ตัวนู้นนะ
มีควายด้วยไง
ครับควายอยู่นู่น ควายมี6 ตัว
ควาย6 ตัวไง
เพิ่งออกลูกเมื่อ2-3 วันนี้ตัวนึง
ออกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ ไม่มีตั้งแต่เลี้ยงควายมายังไม่มีตัวผู้เลยออกมาสองรอบ
เออ
สามรอบยังไม่มีตัวผู้เลย
โอ้โหดวงเลี้ยงสัตว์ว่ะ
แต่ถ้าวัวตัวผู้เยอะ แต่มันชอบตัวผู้กันไง ตอนนี้ก็เอาไว้ขายมันไม่ไหวแล้ว
เอาไว้ขายไว้ตัวผู้อะแพ้ก็ชอบตัวผู้
ที่นี่ยังครับพี่ว่า
นี่ไม่เอาข้าวด้วยกัน กับหมูตึงฟาร์ม มีแกงอะไรบ้างเนี่ย
ต้มยำปลาช่อน
ไอ้นี่หนูนาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อ
อันนี้ปลาร้า
ปลาร้าพิจิตร
ปลาร้าพิจิตรขึ้นชื่ออยู่ปลาร้าสับจากพิจิตรเนี่ยขึ้นชื่ออยู่ ไอ้หนูนานี่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
หนูนาก็ต้องเป็นตัวเมีย
เอาตัวเมียไหมเนี่ยเอาตัวเมียกินได้อยู่ถ้าเป็นตัวผู้มันจะฉุนหน่อยปลาร้าสับพิจิตรนี่ขึ้นชื่ออยู่ ของดังทั่วประเทศนะ กินแล้วเส้นเสียงจะดีนะหนูนาเนี่ย